นางเอกดังยันไม่ใช่ดาราหอยทาก เตรียมเบรกละครเรียนต่อต่างประเทศ ทำเอานักแสดงกรีน อัษฏาพรงงหนักมากเมื่อถูกโยนว่าเป็นดาราหอยทาก ใช้ทีวี VIP ขึ้นถ้ำนาคาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น หลังเจ้าตัวแท็กทีม แก๊งเพื่อนขึ้นถ้ำไปไหว้ปู่อื้อลือขอพรเสริมความปังเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดกรีนเปิดใจถึงเรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ใช่ตนทำเพราะว่าตามกฎของอุทยานทุกอย่าง ทั้งยังเปิดใจเรื่องแฟนคลับที่ทุ่มเงินโหวตคะแนนเพื่อให้เจ้าตัวได้รับรางวัล และ plan ที่เจ้าตัวจะบินไปเรียนต่อการแสดงที่ต่างประเทศอีกด้วย โดยกรีนได้เผยว่าซึ่งงงหลังมีคนส่งข่าวดาราหอยทากขึ้นถ้ำนาคามาให้ แต่พอเข้าไปอ่านก็มั่นใจว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอน เพราะว่าแก๊งตนปฏิบัติตามกฎระเบียบไม่มีการพกของขึ้นไปทำพิธีและทำตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่บอกทุกอย่าง ส่วนตัวมองว่าไม่ใช่ดาราที่มีอภิสิทธิ์หรือ VIP คนทั่วไปก็มี และใช้อภิสิทธิ์ได้นั้น หากรู้จักกันหรือ connection ที่อยู่ต้องจำเป็นใช้หรือสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือเปล่า ตนเองก็เคยใช้สิทธิ์จากความรู้จักกัน แต่ต้องดูความเหมาะสมก่อนว่าจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ด้วย ส่วนเรื่องที่แฟนๆ ทุ่มโหวตดารารางวัลต่างๆ ให้กรีนกรีนยอมรับว่าเป็นห่วงและพยายามบอกแฟนคลับเสมอว่าไม่จำเป็นเพราะว่าไม่อยากให้นำเงินที่หามาได้มาทุ่มตรงนี้ เพื่อให้ตนได้รางวัลการมอบรางวัลเป็นเพียงหนึ่งวันและเป็นเครื่องเตือนใจ หลังจากนั้นก็เป็นวันธรรมดาแค่ตนและแฟนคลับรู้กันว่าเราต้องทำอะไร และผลงานไหนมีคุณภาพก็เพียงพอแล้ว เผยเตรียมเบรกงานละครให้หมดปีนี้เพราะว่าเคาะแล้วปลายปีนี้จะบินไปเรียนต่อต่างประเทศ ตามฝันในโซนเอเชียแต่ขอดูความปลอดภัยและการไปใช้ชีวิตอยู่ ที่ผ่านมาคุณพ่อห้ามแต่ว่าตอนนี้ตนหาเงินส่งเสียตัวเองได้ จึงอยากทำตามฝันยันไม่หายหน้าจากทีวีเพราะว่าผลงานที่ถ่ายทำไว้4เรื่องก็จะได้เห็นต่อเนื่อง คาดว่าใช้เวลาเรียนระยะสั้นไม่น่าเกิน6เดือนก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม